คุณนอนแล้วเหรอคะ
นอนเต็มที่ครับผมไม่เคยอดนอนผมนอนสองทุ่มทุกวัน
นอน วิตายแล้วดูแลสุขภาพนอนสองทุ่ม
ครับ
แล้วตื่นล่ะ
สองทุ่มครึ่ง คุณพ่อคุณแม่บอกว่าให้นอนน้อยๆทำงานเยอะๆครับ
อ๋อเหรอ
ครับ ผมอาการไม่ค่อยดีครับ
อาการอ้าวไอไหมไอไหม
ไอครับ
ไอเป็นไงไอหืดเป็นไง
ไอหืดไอหอบไอแห้งครับ
ไอจนลาก
ไอจนรากแดงรากเขียวไอจนเสียวหน้าอก
ไอจนเสียว ไอจะเป็นวัณโรค
ไอจนตกบันไดไอกระดอกกระแดกดนกระดกกระดนโดกกระเด้งลงไปในกระด้งกระดุกกระดิกไม่ได้ไอจนลูกกระเดือกกระเด็นไปโดนกระดานกระดาษแดดิ้นไอไม่จบไม่สิ้นไอจนเสียเส้นเดินท้องตึงจะลุกจะนั่งทรมานกายจดช้าๆหน่อยครับผมพูดไม่ทัน แล้วช่วงหลังเนี่ยผมก็เจ็บหน้าอก มันเหมือน
เป็นไงแบบหน้ามืดไหม
ใช่มันหน้ามืดตามัวครับ
ตามัว ตัวล่ะ
ตัวร้อน
กินไม่ได้